ให้เพื่อนบอกเพื่อนอยู่ตรงนั้นไหม
ได้เดี๋ยวกู
ไอชนยืนตรงนั้นให้หน่อยเดี๋ยวยืนยึดธงให้หน่อยเดี๋ยวกูไปกันไม่ให้มันมา
ได้ ไม่มีปัญหาเพื่อนเอาเลยกูยึดได้ตรงนี้สบายมาก
โอนมาเร็ว ไอ้มันมาเองแล้วมันมาเสิร์ฟเองแล้วดี แค่นี้พออมแค่นี้พอถอยมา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 
มันมีแนวรับมันมีแนวรับ
ถอยมา
มีตามไปตามตาม
กูตายไปเฮ้ย
ยิงมา เอ้าไอ้เหี้ยเราโดนยึดเหรอ
โดนล้อมนี่
มันมาถม มันเอาไอ้เหี้ยไทรเซราทอปมาวิ่งชนอ่ะ แตก
โอ้มันลุม
เจ้า ผมวิ่งมาหาพี่หน่อย วิ่งมาก่อน สวยเลย ค่อยๆค่อยๆ โอ้ ยังไง เด้ง นี่อะไรเยอะไปหมด
กูโดนยึดเหี้ยอะไรวะ อุ้ยเหี้ยอะไรเนี่ยท็อปว่ะ
โอ้ย แปลงร่างมาเต็มเลย
มันเอา summon มาเต็มเลย
ถอยก่อนก็ได้มั้ง
เฮ้ยเอ็มไวกำลังเครื่องใหญ่ธงเลยไปเอาธงกันธงกันธง
ถอยก่อนพี่
ธงเราปะนั่นน่ะ
ธงไหนวะธงดีเหรอ
ธงกลางอ่ะเพื่อน
ต้องไปตรงกลางเหรอ ทำไมอ่ะ
ฮะ
มึงอธิบายหน่อยดิ
เพราะว่ามันได้ 4,000 แต้ม
ทำไมต้องไปตรงกลาง ไหนแล้วมันอยู่ไหน
นั่นน่ะที่มันเป็นรูปธงใน
2,000 ไม่ใช่เหรอ
minimap อ่ะเพื่อนมันเป็นรูปธงอยู่ใน minimap
ไม่แล้วไหนมันเคลื่อนย้ายธงไปไหนวะ
มันกำลังไปบ้านมันกำลังเอาธงไปบ้านมัน
มันจะเอาไปบ้าน
เชี่ยโคตรเยอะเลย
มาชวนพี่ฟิกเข้าตีไม่ได้
เนี่ยมาเอาธงกูเอาธงคืนมาแล้วเนี่ย
อยู่ใน อ้าวเอาตัวให้ใหม่ตัว
เยี่ยมเยี่ยม
อยู่ตรงธงเลย
ให้ใหม่
เอาไปบ้านเรา
อุ้ยกูจะตาย
เอ้ย
ไปรอบนี้มันตึงว่ะ
ก็ตายใช่มันเยอะมาก
ที่เกมนี้แก๊ปไม่ต่างเยอะว่ะ ไปเร็วไปเร็ว
รอบนี้มันตึงจัดเลย
โอ้ยเหี้ยแต่โทรท็อปแม่งชนกูใหญ่เลยสัตว์แปลงร่างหาแม่
แต่ให้มันได้ธงเดี๋ยวมันชนะ
คนมันลนอยู่แต่คนมันเยอะมาก
ใช่คนมันเยอะมากอ่ะ <coughs> ครับนะ
โอ้โห แรงจัด
แปลงร่างชนยับเลย
แปลงมันดีเฮีย
เริ่มไม่พร้อมพี่แปลงไปเสียเปล่าแต่ธงมันยังไม่ไปไม่ได้เราขับขวางอยู่
กูมาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้ว
เข้าหน่อยเพื่อนเข้าหน่อยโอ้ยเฮ้ยไดโนเสาร์ไอ้สัตว์โอ้ย
ปุ้ม
โอ้ยเด้งโอ้โอ้
โอ้ยเจ็บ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 
โอ้เยอะไปหมดโอ้เยอะไปหมดโอ้เยอะไปหมด
ไอ้สัตว์เจ็บ
โอ้ไดโนเสาร์เหี้ย แปลงสวยมันพี่
โอ้กูโดนไดโนเสาร์รัวๆเฮีย
สวยเลยสวยเลยดีดี
เฮ้ยมันยึดธงบ้านเราแล้วว่ะไอ้เหี้ยธงเราเสียหายหนักมากเลย
เจ๋งเลย
ไอ้เหี้ยมันลุมกูปะเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ย
ไหนวะธงบ้านเราธงอีอะนะ
นี่ธงอยู่ตรงกูเนี่ยเดี๋ยว
เออบ้านหน้าบ้านเราโดนยึดไปแล้วเนี่ยฟ้ามันยึดเดดีไปแล้ว แม่งยึดหมดแล้วเนี่ยไม่เหลือแล้วของเรา
เดี๋ยวกูกลับไปดูดีก่อน
ยึดแล้วยึดคืนแล้วยึดคืนแล้วไม่ต้องมาไม่ต้องมา
ตึงกลางอยู่ตอนนี้คือกูตึงกลางอยู่
ไม่ต้องมาใช่ป่ะงั้นเอาตรงกลางก่อนเอาตรงกลางเอาตรงกลาง
ยึดที่คืนแล้ว
โอ้โหไอ้สัส
เมื่อไหร่มันหมดว่าไทรเซราทอปหัวคุยเนี่ย ไอ้เหี้ยแล้วเราไม่มีใครมีไทรเซราทอปบ้างเลยเหรอ
มี
ผมเพิ่งแปลงในนั้นมาไม่ใช้อีกไม่ได้
โอ
กูเอง
10 นาที
้ยเหี้ยเอ้ยแย่แล้ว
กูเองกูมาแล้ว นี่กูอยู่ตรงธงเลยเพื่อนไทยเทท็อปธงเลยเพื่อน
กูจิ้มอยู่
ผมฮิวอยู่
กูอาละวาดอยู่
ยึดได้แล้วยึดได้
ฮิวเลอร์
เพื่อน
เนี่ยเอาธงกลับไปได้ป่ะเอาธงกลับไปได้ป่ะ
ธงแล้ว
ต้องไม่มีคนแบบว่าไอ้แบบไอ้แตะอะไม่งั้นมันจะ reset เว้ยมันต้องเก็บใหม่ มันต้องเคลียร์คนก่อน
มันแปะไว้อยู่อ่ะไอ้เหี้ยพวกเหี้ยเนี่ย
ใช่
เดี๋ยวกูไล่อ่ะ
เนี่ยตอนนี้แยกมายึดฐานอยู่ได้แล้วยึดฐานมันได้แล้ว
โอ้เชี่ยจะตาย
เฮ้ยมาไอ้โฟกไล่ยึดฐานมาได้ป่ะเดี๋ยวเล่นตรงกลาง
เนี่ยยึดไปแล้วเนี่ยหนึ่งวง
ตอนนี้คืออยู่ตรงธงเว้ย
เออไล่ยึดมันเลย มันมานี่หมดมันมานี่หมด
โอเคโอเค
ไอ้เหี้ยแม่งไล่ฆ่าผมไอ้เหี้ยผีไอ้สัส
ตรงนี้ก็เยอะอยู่
เฮ้ยตรงธงโล่งแล้ว
โอเคโอเคนี่กูอยู่เนี่ยเราเคลียร์อยู่เคลียร์ยังไม่โล่งยังไม่โล่งมีคนอยู่
ไอ้เหี้ยยังวะ
โอ้โหเจอเยอะจัด
โอ้โหโดนลุมชิบหายสัตว์สามสี่ตัวโอ้ย
มันกดเกิดมาแบบมันกดเกิดมารัวๆเลยอะตรงเนี้ยตรงธงเนี่ยเฮีย จะ
โดนลุมเยอะมาก
มันดักหน้าบ้านเรา เฮียการดักหน้าบ้านเกิดขึ้นวะ กูแตะธงไว้อยู่เนี่ยกูแปะไว้อยู่เนี่ย
โดนลุมเยอะมากสัตว์ตายแล้วกูไปใหม่
กูแปะธงอยู่เนี่ย โอ้เชี่ยตายฮะ สวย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 เพื่อนเรามาแล้วเพื่อนเรามาแล้วเพื่อนเรามาธงแล้วเพื่อนเรามาธงแล้ว
จะตายแล้วช่วยหน่อย
เพื่อนเรามาธงแล้ว
กูฆ่าไปเยอะเหี้ย
ผมวิ่งไปพี่
กูพยายามเอาธง
ไอ้เหี้ยแม่ง
ๆฮะมันไม่
กลับมาที่
ไล่ปิดผมก่อน
ให้ไป
กูพยายามอยู่พยายามอยู่ไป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 มีคนได้ธงแล้ว
ฆ่าไป26ตัวแล้ว
ยิงอยู่เพื่อนยิงอยู่ยิงอยู่อยู่ตรงธงเนี่ย
10 วิพี่10 วิฮิวใหญ่
โอเคโอเคโอเค
10 วิฮิวใหญ่พี่
ไม่เป็นไรน้อง บึ้มโอเคสวยเลยกำลังกูกำลังเอาธงกูกำลังเอาธงโอ้ยเหี้ยโดนแตะไอสัตว์ มันออกไปดิ โอ้ยเหี้ยเอ้ยโดนแตะธงอะ
มึงดูเลือกกูดิ แม่งไล่ฆ่าแม่งไล่กูเป็นขโยง
อยู่ไหนวะเนี่ย
กูจะเอากูได้ ไหนธงอ่ะ
อยู่ตรงกลางอะมันยังไม่ได้มัน
อยู่นี่เนี่ย
เติมรัวๆเลยเนี่ยเยอะมาก <laughs> มันเยอะเกินไป
แล้วกูสู้ไปเอาง่ายๆอ่ะกูสู้กับอีกกิวหนึ่งอ่ะไอ้ธงตรงเยอะๆอ่ะ
ตอนนี้
กูสู้กับอีกหนึ่งกิวไอ้สัส
โอเคเดี๋ยวกูจะอะไรสักอย่าง
ยึดทางซ้ายได้แล้วยึดทางซ้ายได้แล้วไอ้เหี้ยยึดยากอยู่ไอ้เหี้ยเยอะที่ไหน
โอ้
ยึดขวาต่อ
เนี่ยเอาอีโร่ก่อนเนี่ยไอ้ที่มันปวดธงอยู่เนี่ย เพื่อนเราได้ธงแล้วเพื่อนเราได้ธงแล้ว
หลังตายหมด
กัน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 
กูทะลวงหลังมันหมดแล้ว กูทะลวงหลังมันหมดแล้ว
เพื่อนเราได้ธงแล้ว มาช่วยเร็ว
กัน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  กันอยู่กันอยู่กันอยู่ธงตกธงตกแต่ตกไม่ไกลตกไม่ไกลตกไม่ไกล
โอ้ผมว่ามันจะตายเฮียอันติแม่งเลยสัตว์
เออตีไปน้อง
อยู่ไหนวิพี่หาพี่วน
นี่ไงนี่ไงตรงธงเลยกูอยู่ตรงธงเลยกูอยู่ตรงธงนะ
โอเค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 ฮิวฮิวฮิว
มีคนนึงมันมีคนนึงมันมีคนนึง
เฮียแม่งแรงกันจังวะ
เอาธง ไอ้เหี้ยใครได้ธงอ่ะใครเก็บธงอ่ะ โอ้ยเหี้ยสลาม
โอ้ยเฮียใครเอาสลามมาผลัก
เฮ้ยจะได้แล้วไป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 
เพื่อนเรา สลามเฮียสลามสลามไป
ไปไป สลามสลามดิฟสลามดิฟ สลามดิฟ ไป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 กันธง กันธงกันธงดีดี ดี
ดันตรงกันไปเลยนะยึดจุดซ้ายวนอยู่คนเดียวเนี่ย
สวยสวยสวยไล่ฆ่าไล่ฆ่าสวย
เรา เดี๋ยวไม่มีแต้ม
เฮียสลามเฮีย
ดิฟจัด
สลามดิเฮีย เอามาดิ
ได้ปะ สวยเปื่อยน้ำแล้วเปื่อยน้ำแล้วเปื่อยน้ำแล้วเยี่ยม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 สวยเลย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 
จุดซ้ายบนกำลังจะโดนยึดนะโดนลุมแล้วเนี่ย
โอเคโอเคโอเค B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 
โอ้ย
มันเยอะแล้วว่ะ
ให้กูไปไหนอะซ้ายบนเหรอ
บีพี่บีบี บี
B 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 B
พี่ถอยมาพี่ถอยมาก่อน
เดี๋ยววิ่งอยู่ แล้วตรงกลางอะปล่อยแม่งเลยเหรอ
กลางได้แล้วได้ธงแล้วไง
ตรงกลางยังเกิด
กูไม่รู้ว่า
โอ้ได้ทองแล้วก็ยึด
ธง
ดูไงอะ
วงต่อโอ้โคตรเยอะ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 
กู นะ
แป๊บนึงกูไปอยู่ตรงบีอะ วิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งอยู่
สวยเลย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 เยี่ยมเยี่ยม เยี่ยมเลย เยี่ยมเลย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 
มันคือตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย
ค่อยๆเล่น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 
เฮ้ยมันแปลงร่าง แปลงร่างบอสออกห่าง
อุ้ยตายเลยโคตรแรงโคตรแรงอ้าวมันตายไปแล้ว
มันตายแล้วกูปั่นตายแล้ว
สวยเพื่อนสวยเยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
แข่งข้างเหรอ
อินเฟอร์โนใช้ยังไม่จบสวย
ตั้งเฮียอะไรให้สัตว์ มึงมานี่
ปั่นไปเพื่อน
โอ๊ยกูจะตาย
<laughs> เออยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่
อันติ
เอากวนตีให้
20,000
สวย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 
20,000
สวยเลยสวยเลยสวยเลย อันนี้ยึดยังเนี่ย
เฮียนกไอ้สัตว์ไปไกลตีนกู
ไอ้ยี่นี่ยึดยัง ไปอีอีไปไปอี
ยึดแล้วนี่ธงแดงแล้วมันเป็นธงแดงแล้ว
อีปะเออ
ใช่
เฮ้ยอีอินเฟอร์โนไม่ได้นะไม่ได้
ถอยมาก่อนถอยมาก่อนถอยมาธงก่อนไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแมวน้ำ สัตว์ นี่อะไรนักหนา
มายึดจุด E ให้แล้ว E โป่ง E โป่งยึดแล้ว
โอเค
โอเค
เหี้ยลงเหรอ
สวยเลยงั้นไปซีนะ
ไม่มีใครไม่มีใคร E อยู่
อูซีป่ะเพื่อน
เดี๋ยวจุดนี้มันยังไม่เคลียร์เลยนี่จุดนี้
ไม่ตรงนี้ยังไม่เคลียร์เลย
ยังไม่เคลียร์
ตรงบีใช่ไหมบีใช่ไหม
ไอ้ชนมัน
ใช่เอาให้เคลียร์
เออ
โอเคโอเคได้
มันยังป่วนอยู่
E ฟรีอยู่โอเคไม่เป็นไร
เฮ้ยมันเข้าธงบีอะนี่
กูอยู่เนี่ยกูแทงมันอยู่
อยู่พี่ฮิว ฮิว
เอาให้ได้อย่างน้อยสองวงอ่ะเราอุ๊ยไอ้เหี้ยทำไมสีเหลืองมันขึ้นเร็วจังวะ มันได้หน้าบ้านเราไอ้เหี้ย
ไปเอาด้วย
เอาใครปล่อยหน้าบ้านโอ
โอ้โหไม่มีไม่ยอมปล่อยคนไปเฝ้าหน้า
้ย
เดี๋ยวกูไปหน้าบ้านเองเดี๋ยวกูไปหน้าบ้านเอง
บ้านกูก็ต้องกลับบ้าน
โอเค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 
ไอโอมไปหน้าบ้าน
ได้
อย่าให้มันยึดได้
ดีคืนแล้วดีเป็นแดงแล้วดีเป็นแดงแล้วดีเป็นแดงแล้ว
โอเคโอเคหน้าบ้านไม่เป็นไรแล้ว
งั้นไปบีกลับไปบีกลับไปบีกลับไปบีแล้ว
กูอยู่บีกูอยู่บีกูอยู่บีอยู่ยังไม่มีคนมายังไม่มีคนมา
อ๋อต้องให้คนหนึ่งวิ่งดูเรื่อยๆว่ะ มีแพลตฟอร์มตรงกลางแล้ว
กลางไป
อียังโอเคอียังได้อยู่ยังตึงกำลังได้อยู่ ไม่ต้องห่วงอี
ไปตรงกลางที่เหลือไปตรงกลาง
เต็มมากกลางเยอะมากเยอะมาก
ไอ้ มาโปกวิ่งดูไว้นะ เดี๋ยว
กลาง
อ่า
กูเอง
เยอะมาก
ไอโอมาอยู่กู ไป
แปลงร่างเลยไหมพี่ฮิวมันกระซอเลยไหม
นี่ไงเยอะมากไอ้สัตว์ <laughs> มึงเยอะเหรอกูชอบ
ดีเพื่อน สวยเลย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 
นี่อย่างงี้ <laughs> มึงทั้งหมดตาย
เออเออ ฮิวอยู่ฮิวอยู่พี่
ตายตาย
เพื่อนกูขอกลางธงหน่อยได้ไหมกูจะเก็บธง
ไม่ไงกลางธงเนี่ยกลาง
เอา
สวยเพื่อน
ธงระเบิดหมดแล้ว
พี่ชน
สวยเลยสวยเลยสวยเลยกูเอาธงอยู่ไอสัตว์มัน
พี่ชนเก็บเก็บเก็บ
ตูม
ไอเหี้ยโคดี้เอามันออกไปหน่อย
19 ศพทีเดียว
เหี้ยเอ้ย
โคดี้โคดี้ผมไล่อยู่โคดี้ผมไล่อยู่จะตายแล้ว
เปิดทุกอย่าง ไหนโคดี้
เอาดีมันเอามันออกไปหน่อยนั่นน่ะ
ตัวไหน นี่ไง
สวยสวยสวยเก็บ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 ไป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 
ไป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 
กันธงครับกันธงครับ
ไปไหนอะไปไหนไปไหน
เอาธงเอาธงกลับบ้าน เพื่อนมันไปผิดทาง
ธงครับกันธงครับ
เฮ้ยมันไปผิดทาง
มันไปผิดทางไปบ้านมัน
เดินกลับบ้านเรา
กลับบ้านดิไอ้ชิจิ๋วมันไปบ้านมัน
ไอ้เหี้ย
พี่ชนบอลเปิดไม่บอลดิ
บอกเดินไปบ้านเรา
เออเดินอยู่มันเดิน มันกำลังไปอีกำลังไปอีจิ๋วกำลังไปอี
โอเค
เฮ้ย
ยึดจุด E คืนแล้วยึดจุด E คืนแล้ว
โอเคโอเค
ไอโอมตั้งนี้ตั้งนี้อย่าให้มันตามมา
เดี๋ยวกูยึดบีเอง
โอเคพี่
ไอ้ที่ตามธงเราอยู่อะฆ่ามันให้หมด เนี่ยที่มันวิ่งไล่ธงเราอยู่อะ
โอเคพี่
คะแนนเรานำเยอะแล้วคะแนนเรานำเยอะแล้วสวยสวยจะหมื่นแล้ว
โอ้ยยี่โดนใบ
7 นาทีเนี่ยเวลาเหลือเยอะจัด
ขอบีหน่อยขอบีหน่อย
จุด B โดนยึดคืนแล้วว่ะ
มาหน่อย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 กูอยู่คนเดียวกูอยู่คนเดียวเนี่ย
มีคนกันธงอยู่ป่ะมีคนกันธงอยู่ป่ะ
บีบีบีไอโอมวิ่งไปบี ไปช่วยเพื่อนก่อน
โอเคพี่กูวิ่ง
เหี้ย
ตาม
สัตว์กูยืนประมาณนาทีนึง เหี้ยพวกแม่งลุมกูไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ สวยเลยเพื่อนสวยเลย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  เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
พี่ชนถอยมาเรามันจะถึงแล้วเห็นหลังๆแล้ว
ไม่เป็นไรน้องไม่เป็นไรได้อยู่ได้อยู่น้องเพื่อนมาแล้วเพื่อนมาแล้ว
มาแล้ว
thank you thank you
หิวแล้ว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 
ขอบใจหลายๆ
หิวแล้ว
โอเคยึดละยึดละ
ยึดได้แล้วซ้ายบนยึดได้แล้วซ้ายบนยึดได้แล้ว
โอเค เอาไงไปฟรีไหม
เหลือซี
ไปซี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 
โอเคโอเค
เฮ้ยมันยึดอีเราอะ มันยึดอีเราอะทำไงดีวะ
วิ่งวิ่งอีแล้วซีแล้วกัน
เออโอเค
ไม่ไอชนมึงไปซีก็ได้เดี๋ยวกูไปคนเดียวเอง
มันยึดอีเราอยู่
ได้
พี่แล้วพี่อยู่ไปไหนพี่อยู่ไปไหน
ก็ไหวอยู่ ถ้ากลุ่มย่อยอ่ะ E E E วิ่งมา
โอเคเดี๋ยวกูไปซี
มันกลุ่มย่อยอ่ะ
ได้แล้วอีคืนแล้ว
กลุ่มย่อยกูไหวอยู่ถ้ามันไม่ทำคิวอ่ะ
สวยเลยเหี้ยเปื่อยโคตรโหด
เฮ้ยเยอะนะน่ะ เหี้ย ตรงอีมันเยอะอยู่
โอ้เยอะเยอะ ไอสัตว์เยอะมาก
อีโคตรเยอะ
เยอะมาก
มากูมาแล้ว
เยอะมากโอ้
ไปตัวแหลมหมดเลย
พี่มาช่วยหน่อย
มึงเยอะเหรอไอ้เหี้ย
โอ้ยเจ็บมานี่
มันทางนี้เยอะพี่เยอะ
มึงมาแน่
เออตรงอีเยอะตรงอีมันเลยตรงอีนัวเลย
มาอันติไงไอ้สัตว์
มึงมานี่ไอ้สัตว์เยอะเหรอ
ยืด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 
เออ
เรายืดอยู่โอเค
โอเค
ตี
ยืดขึ้นแล้ว
โอ
ก็เยอะ
ยืดขึ้นแล้ว
เคสวยเลยสวยเลยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
อูวิ่งไปตีเลยอูวิ่งไปตีเลยวิ่งไปตีตีเยอะ
ไปอยู่ไปซีอยู่
กูกำลังเข้าซีกูกำลังเข้าซี
ไอ้โอมาซี
โอเคพี่
โอ้เยอะเยอะจัดโอ้เยอะเยอะเยอะมากเอามาไล่ตีกู
เฮ้ยแม่งยึดหน้าบ้านเราเดี๋ยวกูกลับหน้าบ้านก่อน ไอสัตว์มายึดหน้าบ้านว่ะสัตว์
อ้อ
ไอ้เหี้ยเอา
โอ้เอาดิ
มึงวิ่งไปไหนวะไอ้สัตว์ มึงไปไหนอะ
ขอซีหน่อยขอซีหน่อย
โอ๊ยโอ๊ย
โอ้ยเยี่ยแม่งเบิร์ดกูปุ๊บ
อ๋อมันมาวิ่งรอไอ้เหี้ยตรงกลางตรงกลางเร็ว ตรงกลางอย่าให้มัน
ตรงกลางตรงกลางตรงกลาง ให้ผมแปลงร่างมาพี่ผมแปลงได้ตอนเนี้ย
แทงเลยมะ มึงมานี่ตรงกลางของกู
เมกาซอ หรือเมกาซอ
ตอนนี้มีส่วนหนึ่งอยู่ซีอยู่
เฮ้ย
ตรงกลางตรงกลางเร็ว
กูจะตายไอ้เหี้ยโดนเหี้ยเนี่ย
ไอ้เหี้ยสลามันระเบิด กูจะตาย
โอ้ตาย ที่ เร็ว ผมตายนะพี่
แปลงร่างแมวน้ำว่ะ
ถ้าเราได้ธงเนี้ยชนะเลย
ไอ้มีตัวหลายบ้านไอ้สัตว์ บ้านเหรอหลายบ้านเหรอ
อยู่แล้วอยู่หน้าบ้านแล้วอยู่หน้าบ้านแล้ว
โอเค
หลายบ้านเหรอหลายบ้านเหรอนี่
อะไรวะเครื่องเทศส่งไปจุดทรัพยากร
เฮ้ยธงกลางเร็ว
ลงไปพี่
ไอโอมหิวหน่อย
ผมลงไป
อะไรอ่ะ
เร็วกูจะตาย ยิงมา
ทรัพยากร
โอ้ยโอ้ยปิ่มน้ำปิ่มน้ำเลิกปิ่มน้ำครับ เออตาย
เออไม่ทัน
โอเคโอเคโอเค
ไม่เป็นไรยึดจุด E อยู่จุด E กำลังจะได้แล้วจุด E ได้แล้ว
ไอ้เหี้ยแล้วบีใครแม่งเสือกวะ
โอเคได้ E ได้ E แล้ว
ไอ้กงกลางไปไงอ่ะเอา
กำลังนัว
กำลังหลักไปตรงกลางเลย
กำลังนัว กำลังนัว
กูไปดูบีแล้วมึง แวะ
เข้า E
เฮีย
บีก่อน
อยู่
มัน skill เฮียลงหนักว่าเจ็บชิบหายเลย
โอเค E มันสู้เราไม่ได้
ตรงกลางเราแพ้นะพี่เฮีย
กำลังมากำลังมากำลังมา
เอางั้นไปตรงกลางเลยไปตรงกลางเลยไม่แวะละ
เดี๋ยวกูกวนไว้ให้เดี๋ยวกูกวนไว้ให้ สวยเลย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  กูกวนอยู่กูกวนตรงกลางก็อยู่กวนตรงกลางอยู่กวนตรงกลางอยู่
มานี่เหี้ย
เคลียร์อย่างเพื่อนเดี๋ยวกูจะได้เก็บธง บึ๊บกูเก็บธงโอ้โหไม่ได้ว่ะเฮียใครวะ
โอ้ยโอ้ยกูโดนลุม
เก็บอยู่เก็บอยู่เก็บอยู่
อืม
กูก้มอยู่กูก้มอยู่กูก้มต่ำอยู่แล้วกูได้ธงกูไปแล้ว โอมน้อง
โอเค สวย
โอมน้อง โอมน้องโอ้
มาแล้ว
ยมันเอาไดโนเสาร์มาตีกูกูตาย ไอ้สัตว์เอ้ย
ผมกำลังก้มอยู่ก้มอยู่ผมก้มอยู่โอ้ยเฮีย เคลียร์มันเคลียร์มันก่อนมันเอาสลามมาเคลียร์
ไอ้เหี้ยเอ้ยโหดจังวะ
นิดเดียวเพื่อนนิดเดียว
โอ้ยมันแปลงร่างบอสมาเลยเฮีย
ไอสัตว์ไม่เอาเมกาซอสมาตีกูเหี้ยหน้าเปรต
โหเราตายเต็มเลย
มันแปลงร่างบอสมาเคลียร์เราเลย
ไปเร็วไปเร็ว
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
กูเยอะมาก
เฮ้ยธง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 
แล้วมันเคลื่อนย้ายอยู่
ไปแล้วกูมาแล้วไหนใครธง
เราลงไปแล้วเออธงตายเออสวย
มานี่ธงตกแล้วธงตกแล้วกูควิดเลยเหี้ย
ชนะ
สวย
ไอ้สัตว์เอ้ย
ไอ้ที่กูยังเป็นผู้ช่วยเหลืออยู่เหมือนเดิม
โคตรมัน อย่างมันเลยว่ะ
สัตว์
อยากหยุดยั้งว่ะ
ไอ้สัตว์ กูฆ่าไป55ตัว
มันมีอะไรให้ประมูลวะน่ะ
โหดจัด
เที่ยกูฆ่าไปเท่าไหร่วะ
กูฆ่าไป300ตัว
มันเป็นแต้มไม่ใช่เหรอ
ไม่มันสังหาร
สังหาร
ไอ้เหี้ยโหดจัด
สังหาร 300เลยเหรอ
ใช่
ก็ชีวิตหนึ่งกูฆ่า50อ่ะ
เยอะจัด
สติ50อันนี้ หนึ่งชีวิตแลก50ก็คือ1คิว